ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมโยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชม ในวันนี้ของเราเป็นวันที่ 20 มิถุนายนปี 2568 เลยนั่นเอง มีการประกาศครั้งยิ่งใหญ่ของเกมเลยนั่นเองตอนช่วงระหว่างประมาณ1ทุ่มหรือประมาณ6โมงเย็นประมาณนี้เลยนั่นเอง ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วถูกต้องไหมก็คือ การรวมเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเป็นการรวมเซิร์ฟเวอร์ฉบับขนาดใหญ่แบบมโหฬารการมากๆเลยจริง ๆ เดี๋ยววันนี้ของผมจะมานั่งพูดคุยและลองวิเคราะห์กันดูสักนิดนึงดีกว่าไหมทุกคนว่าสิ่งที่พวกคุณจะพบเจอสำหรับหลังจากรวมเซิร์ฟมีอะไรกันบ้างดีไหมเอาแบบหลักๆกันละกันเนาะเอาหลักๆที่แบบทุกคนที่ฟังแล้วแบบโหเลิกเล่นดีกว่าไม่น่าเล่นต่อเลยนั่นเองเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันประกาศจริงหรือปลอมปะท่านผู้ชม นี่เลยหลายคนน่าจะได้เห็นอยู่แล้วถูกต้องไหมนี่หน้าต่างเป็นแบบนี้ทางแอป Official โดยตรงเลยนั่นเองก็คือ ประกาศรวมเซิร์ฟผู้เล่นที่รักทุกท่าน เราจะทำการรวมเซิร์ฟในวันที่ 23 มิถุนายนเวลา 11 โมงจนถึงบ่าย 2 ประมาณ 3 ชั่วโมง ซึ่งให้คำนวณไว้ก่อนเลยว่าการบริหารมันเป็นของต่างประเทศนั่นเองเนาะคือ 11 โมงถึงบ่าย 2 เนี่ยไม่รู้ว่ามีอยู่จริงไหม อาจจะเป็นตอนเที่ยงหรืออาจจะเป็นตอนบ่ายโมงและเบ็ดเสร็จทั้งหมดอาจจะเป็นบ่าย 4 หรือบ่าย 3 นั่นเองเนาะคือไม่เคยเห็นเกมมันประกาศตรงนี้แล้วแม่งตรงเวลาสักทีผมคิดว่าการปรับเวลาของมันอาจจะไม่ตรงของประเทศไทย อาจจะตรงของจีนไต้หวันอะไรไม่รู้แหละนั่นเองเนาะและทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนั่นก็คือกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ที่จะรวมเลยนั่นเองหลายคนบอกมองเออคุณ Surin แจกรหัสเราก็อยากจะแจกเหมือนกันติดอย่างเดียวกลัวช่องมันบินเลยนั่นเองนะหลายคนน่าจะเห็นการประกาศนี้และจะว้าวมากบางคนหา passion บางคนหาแก๊งหาพวกเรียบร้อยสุดท้ายก็ผิดหวังกันไประนาวเพราะว่าอะไรเพราะการรวมเซิร์ฟเวอร์ไม่มีอะไรน่าตกใจไปกว่านี้อีกแล้ว อย่างกลุ่มแรก ไอ้ที่ซื้อ ID กลุ่มแรกและอยากไปมันผมบอกเลยว่าสำลักเลือดตายแน่นอน เพราะกลุ่มแรกแม่งแหล่งรวมสัตว์ประหลาดทั้งนั้น เรียกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดไปเลยแล้วกันเนาะเพราะแม่งน่าจะเดือดที่สุดแล้วสำหรับกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 เดือดมากไหมก็เดือดมากแต่ให้ตีอย่างนี้ครับว่ากลุ่มที่2อ่ะจะมีคนที่เติมหนักหรือต่านจริงๆเนี่ยประมาณเซิร์ฟละ2คนใช้คำนี้แล้วกันเพราะมี2ฝ่ายเผื่อไว้ก่อนเลยคือเซิร์ฟ1 2คนหรือ3คนแล้วแต่มีไม่เยอะมากถ้าเทียบกับกลุ่มแรกเลยนั่นเองเนาะส่วนกลุ่ม 3 4 5 6 7 8 9 อะไรพวกเนี้ยไม่รู้ครับแต่คิดว่าจะมีอย่างน้อย 1-2 คนต่อ1เซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนั่นเอง แล้วพวกคุณอยู่เซิร์ฟไหนกันบ้างลองมาพูดคุยกันดูไหมอย่างของผมนี่เลยครับกลุ่มที่2ฮะรวมตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ 7 ไปจนถึง 19 ซึ่งไอ้ time zone ที่อยู่ตรงนี้ของผมอ่ะแม่งแหล่งรวมคนน้อยมากๆเซิร์ฟ7ถึง 19 หลายคนบอกเอ้ยคุณ Surin ผมอยู่เซิร์ฟ7นะถ้ารวมกันเดี๋ยวผมช่วยเอ้ยคุณ Surin ผมอยู่เซิร์ฟ18นะถ้ารวมกันเจอแน่นอนนะได้เจอผมแน่นอนสำหรับคุณ Surin ที่พวกคุณถามหา ซึ่ง เก่งไหมไม่ได้เก่งเพราะตอนนี้แม่งยังไม่ได้ทำอะไรพ่ายเลย ส่วนเราจะได้เจอกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน ก็สามารถทักทายกันได้เลยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่ผมคิดเอาไว้และวิเคราะห์และคาดการณ์เอาไว้เนี่ย จะมีอะไรบ้างที่ทำให้พวกคุณอาจจะเลิกเล่นและขายเทดีทิ้ง ถึงแม้ว่ามันจะรวมเซิร์ฟแล้วนั่นเองป่าท่านผู้ชม นี่เลยผมทำมาเป็นแบบรูปแบบเอกสารให้อีกแล้ว เช่นเคย คืออันนี้พูดจากใจวิเคราะห์แบบคร่าวๆเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมก็คือ loop เดิมๆที่พวกคุณจะต้องเจอมีอะไรกันบ้าง ผมวิเคราะห์มาทั้งหมด 4 อย่างเอาเป็น 4 อย่างหลักนี้เลยนั่นเองเนาะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ว่า คิดเหมือนผมหรือเปล่าหรือคิดแตกต่างกันยังไงนั่นเองเนาะเรามาดูกันที่ข้อแรกครับที่เลเวลเต็มที่เวลเต็มความหมายคืออะไรก็คือที่เวลมันเต็มจริง ถ้าหากใครดูที่เซิร์ฟ 20 และ 21 ไปแล้วเลยนั่นเองเนาะพวกคุณจะทราบกันดีเลยว่า เอ้ยเกมแม่งไม่ได้ขยายเซิร์ฟเวอร์ให้เลยนะ ก็คืออันตรายมีกี่ channel ปลอดภัยมีกี่ channel แม่งกษัตริย์แค่นั้นน่ะสมมติปลอดภัยมีแค่2 channel คุณก็ต้องอยู่อย่างนั้นไปเลย หรือปลอดภัยมี1 channel แล้วถ้าเกิดมันเต็มเกิดอะไรขึ้นล่ะพวกคุณ คุณเอ้ยอันตรายมี7 channel อยู่กันแม่งทั้งคืนน่ะคืนเนี่ยคือใครที่แบบอยากอยู่ปลอดภัยก็ต้องอยู่ไม่งั้นก็คือตื่นเช้ามาก็นอนกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงไปเลยจริงๆพูดยังไงนะไม่รู้เหมือนกันพวกคุณก็ลองมาพิจารณาดูได้ แต่อย่างที่บอกครับที่เวลเต็มอย่างของผมเลเวล127 ผมอยู่ที่ลาบอุหลง 123 rate ประมาณนี้ พวกคุณเคยขึ้นไปสาราแอนกันไหม บางคนขึ้นได้ บางคนขึ้นไม่ได้ก็จะรู้ตัวเองแล้วถูกต้องไหมบางคนก็ไม่ขึ้นไปเลยก็มีหมายความว่าตัวเกมมันบีบให้คุณต้องขึ้นไปที่ศาลาแอนใครที่เก่งหรือฝืนนิดหน่อยต้องขึ้นไป ถ้าไม่ขึ้นไปโดนทับที่เก็บเวลไม่ได้แน่นอน ใครซีเรียสเตรียมตัวซะ2ครับฆ่ากันเอง ซึ่งเกมนี้เป็นเกม PK นะเว้ยคุณ ผมจะบอกให้เกมโยกังยุทธภพอะไรสักอย่างเนี่ย มันคือเกม PK ใครบอกเอ้ยมากดทำไมวะแบบนี้ไม่ได้นะแบบไม่ฟ้องหัวกิวนู่นนี่นั่นเขาก็ด่าสวนให้เดี๋ยวเกมมันคือเกม PK นั่นเอง คุณจะต้องยอมรับค่านี้ให้ได้ อย่างเซิร์ฟคุณมีกฎมีระเบียบเรื่องของพวกคุณเลย แต่เซิร์ฟ 12 ผมไม่มีระเบียบทั้งนั้นห้าวได้บอกเลยกดแม่งทั้งคืนอ่ะหมั่นไส้ใครเสียบบทอ่ะบอกเลยไม่สน เพราะงั้นเซิร์ฟ 12 อ่ะ อย่างที่ผมอยู่คือทหารผ่านศึก ซึ่ง ผมไม่รู้เซิร์ฟพวกคุณเป็นยังไง ถ้าเซิร์ฟพวกคุณมีกฎระเบียบพวกผมฟังนะ แต่ถ้าไม่มีกฎระเบียบเมื่อไหร่พวกผมสนุกแน่นอนคือทั้งคืนเหมือนกัน เพราะงั้นก็เตรียมตัวกันได้เลยสำหรับการฆ่ากันเองนั่นเองเนาะทุกคน อย่างของผมไม่ได้เก่งมาก ผมก็อยู่ปลอดภัยทั้งชีวิตอะผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว 3 แย่งทรัพยากรอย่างที่ผมบอก นอกจากฆ่ากันเองระบบเดียวกันคือ แย่งทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นบอสปีกบอสอะไรก็ตามตัวดงตัวเด็กบางงอแงอะไรไม่รู้ตีทิ้งหมดนะคือไม่สนนั่นเองเนาะคือแย่งได้แย่งไปดิแย่งไม่ได้ก็ต้องถอยไปนั่นเองเนาะมีแค่นั้นต้องเข้าใจในระบบนี้ด้วย ซึ่ง มีคนที่เลเวลน้อยมากมายเติมงบเติมน้อยอะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่าไม่ใช่ความผิดของพวกเขา แต่ความผิดพวกเขามีแค่ข้อเดียวคือ ไม่มีสิทธิ์โวยวายในคำที่ว่าเขามาแย่งทรัพยากรคุณ เพราะว่าผมบอสก็ไม่ได้สักตัวเหมือนกัน ผมก็โดนแย่งทั้งวี่ทั้งวันตะบี้ตะบันโดนกันหมดอ่ะเพราะงั้นไม่ใช่แค่พวกคุณอย่างเดียวที่ผมจะต้องแย่ง ผมก็ต้องไปแย่งกับฝั่งตรงข้ามด้วย เอาง่ายๆครับประโยคง่ายๆปลาใหญ่กินปลาเล็ก ในเมื่อผมตัวเล็กกว่าก็โดนคนตัวใหญ่กว่ากิน พวกคุณตัวเล็กกว่าผม ผมก็แค่ต้องแย่งจากพวกคุณมาแค่นั้นเอง ต้องทำใจในข้อนี้ให้ได้ 4 ครับ อ่อนฟาร์มไม่ได้ อ่อนฟาร์มไม่ได้ความหมายของผมคืออะไร อย่าง ข้อแรกที่เต็ม ข้อ 4 ก็เหมือนกัน คุณปิดมอนช้า ตีมอนไม่หมู่ เจอคนตี 7 เป้า 8 เป้า 9 เป้า แย่งทับที่เขาก็ได้มอนไปรัวๆ ส่วนคุณก็ได้แค่ เศษจากที่เขาตกมาใช้คำนี้ละกัน ผมอาจจะดูพูดแรงนิดนึง แต่อยากให้พวกคุณได้คิดกัน เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันน้อยพวกคุณสบายมาก ไม่ว่าจะฟาร์มทรัพยากรฟาร์มปีกมีกฎเกณฑ์นู่นนี่นั่น เมื่อไหร่ที่กรุ๊ป2ผมไปรวมตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์7ถึง19 ซึ่งมันอาจจะมากกว่า 100 คนหรือ 200 คนผมไม่รู้แหละ แต่พวกคุณจะต้องเหยียบกันตายแน่นอน เพราะงั้นอ่อนฟาร์มก็เตรียมตัวซะ อย่างเซิร์ฟผม 12 มีกิลของพวกตัวเด็กๆที่เขาเล่นกันแบบ slow life เขาอาจจะไม่ซีเรียสในตอนนี้ แต่เมื่อไหร่ที่รวมเซิร์ฟคุณอาจจะซีเรียส เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกัน จากที่ผมพูดมาทั้งหมด 4 ข้อนี้ พวกคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ หลายคนบอกว่า เอ้ย เซิร์ฟผมไม่เห็นเจอเลย คุณสุรินทร์อย่ามามั่วนะ มั่วเลยแบบนี้มันไม่มีทางเจออยู่แล้ว เดี๋ยวได้เจอแน่นอนครับ พอเซิร์ฟ 12 หวดกันมาแล้ว แม่งไม่หลับไม่นอนหวดกันหมด บางคนทำงานกะดึก บางคนทำงานช่วงเช้าแม่งหวดกันทั้งคืน แย่งบอสทั้งคืน บอสปีกก็แย่งเหมือนกัน จะมีไม่กี่คนที่แบ่งจริงๆไอ้อย่างผมเนี่ย อย่างผมทำช่องเนี่ยทุกคนรู้จักผมหมดอาจจะใจดีแบ่งให้บ้าง ผมเลยไม่ซีเรียสมาก แต่บางคนที่ไม่ได้รู้จักเลยเนี่ย หวดกันหน้ามืดตามัว บางคน cap 16 มาแม่งตีทิ้งหมดไม่สนครับ หรือหลายคนที่บอกว่า เอ้ยคุณสุรินทร์ แต่บอสปีกเขาน่าจะแบ่งกันนะไม่มีทางครับบอสปีกต่อให้ครบโควต้าไปแล้วเขาก็จะตีทิ้งคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้คุณได้ เพราะงั้นรวมเซิร์ฟในงวดนี้ พวกคุณก็เตรียมตัวที่จะรับชะตากรรมได้เลย คาดการ1เดือนมีเทขาย ID ชัวร์อันนี้จากที่ผมมองเพราะอะไร เพราะ 20 กับ 21 ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเริ่มเทขาย ID ออกทิ้ง เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ มันกดกันทั้งคืน มันกดทั้งคืน มันอยู่ไม่ได้แน่นอน ข้อต่อมาครับ เติมเงินหนักเท่ากับเลิก อันนี้เรื่องปกติ ผมคิดว่ายังไงก็โดน แต่ทำไมผมถึงต้องยกข้อนี้ขึ้นมา รู้ว่าเพราะอะไร ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากเลย เหตุผลก็คือ เจอคนที่เก่งกว่า คุณอยากได้ของคุณต้องเติมอัดไปสู้กับเขา ส่วนคนที่มีงบเขาก็จะเติมอัดขึ้นไปอีก คุณก็ต้องฝืนต่อไปนั่นเองเนาะ เพราะงั้นเล่นตามงบตัวเองอย่าได้ห้าวเด็ดขาด มีเท่าไหร่เล่นแค่นั้นนะ ถ้าใครห้าวปั๊บก็เตรียมตัวขาย ID ซะ ผมพูดเลย เราตัวเด็กที่เวลเฉลี่ยไม่เท่าคนเติม เจอตัวเด็กด้วยกันแย่งทรัพยากรผมบอกเลยสนุกคราวนี้ได้สนุกแน่นอนหลายคนโอ้พี่สุรินทร์ทำไมมาแย่งผมแบบนี้คุณก็เวลเยอะนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวเจอ rate เท่ากันแย่งกันเอง rate เท่ากันเลเวล112แต่แม่งใส่13มาตีคุณอย่างเงี้ยเดี๋ยวรู้เรื่องจริงๆสนุกแน่นอนพวกคุณผมบอกเลยหน้าต่อมาพวกคุณคลิปนี้จะยาวนิดนึงเนาะก็ลองมาพูดคุยกันดูได้ผมอยากให้พวกคุณตาสว่างกันสักนิดนึงด้วยนะหลายคนอยากรวมเซิร์ฟไม่มีปัญหาใครมีงบอยากรวมเซิร์ฟไม่มีปัญหาแต่ตัวเด็กๆที่แม่โอ้เห็นคนตัวเติมแพงแล้วแบบอยากรวมมากเอ้ยพี่เอาเลยเชียร์เลยผมเชียร์เลยไอตัวเล็กๆอะไรพวกเนี้ยเชียร์คนที่เติมหนักเชียร์เลยรวมเลยเดี๋ยวไอตัวเล็กๆที่เลเวลสบายเนี่ยเดี๋ยวสนุกแน่นอนผมบอกเลยนะคำนี้อันนี้ย้ำหลายรอบมากเตรียมตัวซะ สิ่งที่ควรระวังก่อนรวมเซิร์ฟด้วยความหวังดีอันนี้ผมหวังดีจริงๆนะ กิจกรรมรวมเซิร์ฟมาแน่เตรียมเงินเอาไว้ใครสำหรับคนที่เติมคือไอ้กิจก่อนหน้านี่ที่มาหลอกลวงคุณแน่นอนละคือคุณต้องเติมเงินเข้าไปเพราะงั้นนี่เตรียมตัวได้เลยระวังระวังให้ดีนะฟังให้ชัดๆผมจะพูดให้ชัดๆเลย ของอาจหายได้ไม่เชื่อไม่ว่าแต่มีคนหายมาแล้วซึ่งเซิร์ฟ12ผมมีคนหายมาแล้วหายโดยที่เกมมันปิดการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์แต่เขาอยู่ในช่วงของทะเลข้าม ทะเลข้ามในที่นี้ก็คือทะเลมังกรที่เปลี่ยน6เปลี่ยน7เปลี่ยน8ที่มาตีบอสกันถูกต้องไหมที่จำหน่ายทำเซตความดีนั่นแหละหายตรงนั้น ปิดเซิร์ฟตรงนั้นตัวเด้งของหายบวก13หายไปชิ้นหนึ่งไร้พ่ายหายบางคนเซิร์ฟผมปีก5ปีก5คือปีกแดง5ดาวหายก็มี เพราะงั้นระวังตัวเอาไว้สิ่งที่ผมจะบอกพวกคุณก็คือกรุณาอัดคลิปถ่ายของตัวเองเอาไว้เสียเวลาสัก10นาทีดีกว่าของหายเป็นหมื่น แต่เกมคงไม่รับผิดชอบหรอกบังอันนี้ผมพูดเลยนะเพราะงั้นยอมเสียเวลา10นาทีเปิดคลังเลยดูทุกชิ้นเลยอุปกรณ์คุณใส่อะไรบ้างออฟอะไรบ้างคลิกทีละชิ้นดูเลยอัดเอาไว้ในคลิปอะไรหายจะได้แจ้งได้ถ้าเกมมันไม่ปรับปรุงคุณก็แค่เทขายของ ID ทิ้งเพราะว่าเกมมันไม่ได้สนใจอะไรพวกคุณเลยนั่นเองเนาะอันนี้ด้วยความหวังดีรักและเป็นห่วงจากผม Surin 2 Hand ฝากติดตามช่องและแชร์ให้ผมด้วยนะกลุ่ม2ได้พบกันแน่นอนครับสำหรับตัวผมสามารถทักทายกันได้จะฆ่าผมก็ได้ด้วยเช่นกันอันนี้ผมจะบอกพวกคุณเอาไว้เลยนะจะฆ่าผมก็ได้เช่นกันผมโกรธไหมก็ โกรธบ้างมีอะไรบ้างแต่ในเมื่อผมสู้คุณไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าผมสู้คุณได้แล้วคุณมากดผม ผมก็จะแอบไปหาคุณด้วยเช่นกันเพราะงั้นอย่าได้โกรธกันเด็ดขาดถ้าหากคุณทำผมแล้วผมทำคืนก็ไม่โกรธกันนั่นเองเนาะอันนี้ผมพูดเลยนั่นเองจากใจเลยจริงๆผมพูดได้อย่างชัดเจนมากเลยนะทุกคนเพราะงั้นก็เตรียมตัวได้เลยเราได้เจอกันแน่นอนแล้วก็ใครที่มีประดับ109 119หรือ129ที่อยากจะปล่อยเป็นของทวนอธรรมฟังให้ขึ้นใจนะทวนอธรรมนะเพราะตัวสุรินทร์คือทวนอธรรมนั่นเองนี่ตัวนี้เป็น สายอธรรมโดยแท้หากใครมีแล้วอยากจะขายผมจริงๆทักติดต่อผมได้ทาง Facebook ของผมทักมาได้เลยหรือรวมเซิร์ฟจะทักมาส่วนตัวก็ได้เช่นกันถ้าคุณขายในราคาถูก ขายในราคาถูกในที่นี้คือมันพอเหมาะแบบไม่น่าเกลียดเกินไปไม่ใช่แบบพอรวมเซิร์ฟปั๊บตั้งราคากดเสียวผมเลยผมไม่เอานะแต่ถ้าตั้งในราคาที่แบบคุณพอคุยกันได้ลดราคาให้ได้ไม่มีปัญหาหรือ ถ้าเกิดคุณนิยาม ไม่ใช่นิยามเรียกว่าอนุญาตให้ผมผ่อนจ่ายได้ผมยินดีผ่อนจ่ายเพราะว่าผมไม่ได้มีเงินผมคือพนักงานเงินเดือนปกตินั่นเองเนาะถ้าผ่อนจ่ายได้แล้วคุณโอเคผมก็ไม่มีปัญหาที่จะซื้อของคุณเลยนั่นเองและก็ฟังอีกข้อหนึ่งให้ดี ผมจะไม่โอนให้ก่อนเด็ดขาดจนกว่าจะได้ของครบทั้งหมด5ชิ้นอันนี้ฟังไว้เลยนะถ้าใครอยากจะขายของให้ผมผมจะต้องได้ของทั้งหมดครบ5ชิ้นและผมจะโอนให้ ผมไม่บิดพวกคุณแน่นอนเพราะว่าอะไรถ้าผมบิดพวกคุณคุณเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจตำรวจตามช่องผมตามมาถึงบ้านผมได้ตำรวจจับผมแน่นอน แต่คุณถ้าเกิดผมโอนให้พวกคุณบิดผมผมจะต้องไปตามเรื่องมันวุ่นวายมากนั่นเองเนาะเพราะงั้นเราอย่าได้วุ่นวายถ้าคุณจะขายผมขายในราคาที่โอเคจริงๆคุยกันได้ขายของกันแบบผู้ใหญ่เลยนั่นเองเนาะคลิปนี้ ผมอาจจะดูพูดแข็งนิดนึงแต่อยากให้ทุกคนพิจารณาและพูดคุยกันด้วยเลยนั่นเองเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยหรือเป็นไม่ได้กดแชร์ให้เราด้วยได้ยิ่งดีเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะได้เจอกันแน่นอนสำหรับวันที่ 23 มิถุนายนซึ่งผมก็เตรียมตัวพร้อมก่อนถึง 23 ผมคิดว่า ไร้พ่ายบวก 13 น่าจะพร้อมเพราะตอนนี้พร้อมเรียบร้อยไนกี้กลับมาแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปอีกหนึ่งคลิปให้ด้วยซึ่งยังไม่ได้ตัดต่อแต่คิดว่าไม่น่าตัดต่อทุกคนได้เห็นแน่นอนส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้ะ